จะเทศแนวปฏิบัติ ให้ฟัง คือว่าเทศแล้วแล้วเราเรา หลายครั้งหลายหนเหมือนกันนั่นแหละ ที่เทศแนวปฏิบัติ ถ้าไม่รู้จักแนวไม่รู้จักลู่ทาง ปฏิบัติไปก็ลืมหลงตัว ลืมตัว ไม่ทราบว่าตรงไหนเป็นอะไร แต่ไม่ใช่ปริยัติ ในการปฏิบัติ ที่เรียกว่าของเก่าเทศของเก่า แต่ไหนแต่ไรมา สองพันกว่าปีแล้วท่านก็เทศหมู่นี้แหละเรื่องนี้แหละ ในแทนในทางปฏิบัติ ว่าทั้งเรื่องจิต ว่าทั้งเรื่อง ใจว่าทั้งเรื่องความสงบว่าทั้งเรื่องอารมณ์ พูดไม่รู้แล้วรอดสักที เทศของเก่า ถึงผู้เดียวสำเร็จมรรคผลนิพพานแล้วก็สำเร็จตามรอยนั่นแหละ อริยสัจสี่นะเป็นหลักฐาน อนิจจังทุกขังอนัตตาเป็นพื้น พระพุทธเจ้าท่านเทศนาให้สาวกทั้งหลายฟัง ก่อนที่จะ ลาไปเที่ยววิเวกดีว่า คือเทศถึงที่สุดแห่งพระอรหันต์ คืออุบายนั้นถึงที่สุดแต่ว่าผู้ปฏิบัติยังไม่ถึงที่สุด ศาสนานี้ มีที่สุดเป็น คืออนิจจังทุกขังอนัตตาที่สุดของมัน จึงว่าเทศของเก่าพระพุทธเจ้าประเทศของเก่าพระพุทธเจ้าเป็นพระพุทธเจ้า ก็ได้สำเร็จมรรคผลนิพพานพระองค์ก็ของเก่านะ องค์ไหนมาตรัสรู้ก็ตรัสรู้ของเก่าสาวกทั้งหลายก็ มาตรัสรู้ของเก่านั่นแหละ มรรคผลนิพพานก็ของเก่า เปลี่ยนองค์ เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเปลี่ยนองค์ ทั้งเปลี่ยนมาของเก่าคือธาตุสี่ดินน้ำไฟลมของเก่านั่นเอง ที่มันเป็นพระพุทธเจ้า ธาตุสี่ดินน้ำไฟลมของเก่านั่นแหละ ธรรมทั้งหลายที่ว่า เป็นของเก่าเทสะธโมสนันตโน ธรรมของเก่าแต่ไหนแต่ไรมา จะเทศนาเรื่องแนวปฏิบัติ ของเก่า การปฏิบัติ ใครปฏิบัติที่ไหนที่ไหนก็เอาเถอะ จะปฏิบัติโดยอุบายใดก็เอา ก็ได้เหมือนกัน ยุบหนอพองหนอหรือสัมมาอรหัง หรือพุทโธนาปาสติได้เหมือนกันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่มีผิดแปลก คือหมายความจึง รวมสติ ให้มาตั้งอยู่ในจุดเดียว ถ้าหากรวมสติไม่ได้ไม่เป็นประโยชน์ มัวแต่ไปหาเลือกกรรมฐาน นั้นถูกนิสัยอันนี้ไม่ถูกนิสัยอะไรต่างๆเลยเตลิดเปิดเปิงไปใหญ่ เลือกลงอันเดียวเลย สติตั้งมั่นลงอันเดียวนะ กำหนดจิตผู้รู้ผู้คิดผู้นึกอันเดียวนั่น ลงปัจจุบันเดียว เมื่อลงถึงปัจจุบันแล้วมันก็หมดเรื่อง มันจะมีสงสัยอะไร ความตายก็ลงในที่นั้น มานาสติอานาปานสติลงในที่นั้นกายคตาสติลงในที่นั้น อันเดียว อุบายอันใด ซึ่งท่านเทศนาสอนไว้ เราเอามาใช้ แต่ว่า ผู้ที่ใช้ถูกคือมีเงียบคายในตัว อุบายนั้น เป็นของสอนกันได้พูดกันได้ แต่เงียบคายไม่มีใครสอนได้สักคนเดียว เงียบคายคือตัวปัญญา เงียบคายนั้นเรียกว่า มันมีเงียบคายคือในนั้นน่ะ อย่างพิจารณาอานาปานสติก็ดี มาพิจารณา ขันไอพิจารณาลมหายใจเข้าออก คนมีอุบายคนมีแต่อุบายมีเงียบคายก็พิจารณาแต่ลมหายใจเข้าออก แต่ผู้มีเงียบคายนั้นอะไรลมหายใจ ทำไมจะต้องมาพิจารณาลมหายใจ พิจารณาทำไมครับ ใครเป็นคนหายใจใคร เป็นคนพิจารณามันจะต้องพิจารณาเงียบมันจึงก็เกิดเงียบคายขึ้นมาในตัว เงียบคายเกิดขึ้นมาแล้ว มันจะปรากฏ ชัดขึ้นมาในใจยิ่งกว่าอุบายนั่นเอง ปรากฏชัดขึ้นมาแล้วเกิดความสว่างแจ่มจ้า ไม่มีการสงสัยอะไรเลย เป็นปัจจตังเป็นเรียกความตนเอง นั่นแหละเหตุขาย เราปฏิบัติมา หลายเรื่องหลายประการ ที่อุบายที่เราปฏิบัติมา มันไม่ลงถึงเงียบคายสักที มันไม่ค่อย เป็นอย่างนั้น แต่ทั้งเมื่อลงเงียบคายยังมีอีกเงียบคายอีก เมื่อลง ถึงสมาธิคือจิตแน่วแน่เป็นหนึ่งเป็นเอกคตา ก็อยู่แต่เพียงแค่นั้น มันต้องมีเงียบคายอีก คิดค้นเข้าไป ถึงจิตอีก เข้าคิดค้นเข้าไปถึงใจอีก ของเป็นกลางกลางเรียกว่าใจ เมื่อของกลางเป็นกลางแล้ว มันไม่คิดไม่นึกจะมีความรู้สึกอยู่ในนั้น มันจะมีเรื่องอะไรเนี่ยเพียงเพียงรู้สึกมันจะมีเรื่องอะไร เรื่องอารมณ์ทางปวงหมดมันก็หายหมดทั้งนั้นเอง มีแต่ความรู้สึกอยู่เฉยๆมันก็ไม่มีเกี่ยวข้องกันทั้งหมด อันนั้นน่ะเข้าถึงใจความที่เข้าถึงใจที่เฉยอยู่กัน เกิดรำคาญ บางคนก็เกิดรำคาญ อยากจะได้ความรู้ อยากจะได้ความเข้าใจ เอ๊ะท่านว่าสมาธิ ปัญญาเกิดจากสมาธิมันเป็นสมาธิทำไมยังไม่เกิดปัญญาโน่นน่ะอยากได้ปัญญา มันคิดนึกแล้วนะมันอยากได้ หรือเสื่อมครับ สมาธิเองก็เลยเสื่อม มันเฉยเฉยมันนิ่งอยู่เฉย มีความรู้สึกแต่ไม่คิดนึก อันนั้นเป็น อาการที่เห็นนั่นน่ะเรียกว่าปัญญาแล้วนะเห็นตัวใจแล้วนั่นน่ะเรียกว่าปัญญาแล้วไปหาที่ไหนได้ ปัญญาเห็นใจเนี่ยในที่ว่าเป็นของประเสริฐเลิศนะ คนธรรมดาไม่ค่อยเห็นใจ พูดถึงเรื่องใจจะไม่เห็นใจสักที ใจกระสับกระส่ายใจเดือดร้อนดิ้นรน ใจกระวนกระวาย ใจเศร้าใจโศก ล้วนแต่พูดถึงเรื่องใจ คนที่จะเห็นใจไม่ใช่ของง่ายๆเมื่อเห็นใจแล้วทำไมกัน ไปหาไหนอีกล่ะ หาอะไรทั้งหมดมันเกิดจากใจนะทั้งนั้น มันจะมีความคิดความนึก มันจะมีความรู้สึกกระสับกระส่ายมันจะรู้ มันจะมีสัญญาอารมณ์ความหมด มันเกิดจากความเฉยเฉยนั่นแหละ มันมีความเฉยเฉยมันไม่ค่อย มีความวุ่นวายมันจะเกิดเกิดกระสับกระส่าย ถ้ามีความเฉยเฉยมันก็ไม่มี เรื่อง อันนี้เรียกว่าปัญญา ปัญญาเกิด เกิดจากสมาธิ ไม่ใช่ปัญญาปัสนาแต่ปัญญาพัฒนามีอีกต่างหาก ปัญญาเกิดจากสมาธิก็ดี ปัญญาปัสนาก็ดี เราจะแต่งเอาไม่ได้ มันต้องเกิดเองเป็นเอง ปัญญาที่แต่งเราเรียกว่าสังขาร เรียกว่าสัญญา มันไม่จริงหรอก เจริญฌานสมาธิสมาบัติชั้นนั้นภูมินี้อะไรต่างๆเยอะแยะ ไปถึง ชั้น พรหมชั้นอุปพรหมอะไรต่างๆไปเยอะ ไอ้คนที่เผลอกลับขึ้นมาของเก่า กิเลสตัณหามานะทิฏฐิ เท่าไรมันก็ยังเหลือเท่าเก่านั่นแหละ ไม่เหมือนปัญญาพัฒนาเกิดขึ้นเอง ปัญญาพัฒนาเมื่อมันเกิดขึ้นเองนะ มันชัดเจนแจ่มแจ้งทุกสิ่งทุกอย่าง ในที่มันเกิดขึ้นมาเอง เห็นตนของตน เห็นจิตของเจ้าของเห็นจิตของตนเอง เห็นใจของตนเองเห็นทั้งจิตเห็นทั้งใจ ใจผู้กลางกลางก็เห็นจิตผู้มันคิดมันนึกก็เห็น ผู้มันคิดมันนึกกัน คิดดีคิดชั่วหยาบละเอียดอะไรต่างมันก็เห็นอยู่ คิดหยาบคิดเร็วทรามคิดเป็นอกุศล มันก็ละสิท่านเห็นแล้วมันก็ต้องละสิ ก็ต้องการพยายามละนั่นอยู่แล้ว สิ่งที่เป็นกุศลเราต้องระมัดระวังรักษาไว้ เมื่อหัดอยู่อย่างนั้น นานนั้นเข้ามาค่อยเชื่องลงเชื่อง จิตจะค่อยสงบ ผู้คิดผู้นึกค่อยสงบลงไป เมื่อสงบลงไปก็จะรวมไปเป็นใจอีก คือนิ่งเฉยอยู่ มีความรู้รู้ตัวอยู่แต่ว่า มันไม่ส่งสาย เข้ามาเป็นใจ สติก็ไปรวมเป็นใจ จิตก็ไปรวมเป็นใจเดียวหมด สิ่งใดๆความหมดมารวมในที่นั้นหมด หัดแก่กล้า จนชำนิชำนาญ สิ่งต่างๆที่มีอยู่ในโลกในทั้งหมดจะมารวมในที่นั้นแหละเห็นในที่นั้นแหละ สนุกชำระสาสางกันในที่นั้นเอง ไม่ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของภายนอก ไม่เห็นตรงนั้นเราหมดเรื่อง ที่ชำระสาสางของภายนอกโอ้ยไม่มีวันไม่มีวันสิ้นสุด เอกาทิสมัย ท่านบอกว่าตรัสรู้ในขณะจิตเดียว ทำไมยังตรัสรู้ในขณะจิตเดียวทำไมยัง รู้ในขณะจิตเดียวทำไมยังจะไปแตกฉาน มันไปเห็นตัวต้นตอมันนั้น แต่ขุดเงาขุดโคนมาขึ้นมันก็เลิกหมดจริงๆ เกลือน้ำเต้าลองดูสิ มันคุมเกลืออยู่ มากมาย ไปเห็นงอกหน้าล่าเห็นเงา ขุดล่าเงามันก็หมดเรื่องเลย จะไปตามรู้ตามเห็นอะไรภายนอก มันไม่ชัดไม่จริงหรอก ไปเที่ยวตามรู้ตามเห็น ทั่วทั้งโลกมันจะไปเห็นได้ไง พระพุทธเจ้าและสาวกทั้งหลายอายุ ก็ไม่นานนาน พระองค์เพียงแปดสิบปีเท่านั้น พระองค์ก็ไม่ได้ไปเที่ยวไหน เที่ยวในมัชฌิมประเทศ สิบหกตำบลสิบหกเมืองกันหัวเมืองกัน ภาษาวกทั้งหลายเหมือนกัน จะไปรู้แจ้งโลกยังไง โลกทั้งสามไปรู้แจ้งไง ถ้าไม่เห็นต้นตอมันรู้แจ้งไม่ได้ นามโลกรูปโลกเกิดจากนั้นแหละ ไม่เกิดจากไหน จากต้นตอมันแล้วมันออกไปจากนั้นหมด สายกามโลกมันก็ออกไปอย่างนั้น สายรูปโลกมันออกไปอย่างนั้นสายรูปโลกมันออกไปอย่างนั้น เห็นจุดรวมมันแล้วสนุก อยู่ในที่เดียว สนุกพิจารณา เพลิดเพลินอิ่มเอิบตลอดเวลา เหมือนกับไอ้ แย่ที่อยู่ในลานวัดตอนนี้ เขาไปดักที่ ปากรูมันเลยมันออกมาก็ ดักเอาตรงนั้นเลย จับเอาตรงนั้นเลย ลองไปวิ่งลองดูไม่ได้ไม่ได้ไม่ทันมันหรอก วิ่งมันเร็วกว่าเราโอ้โห จับตรงปากรูมันนั่นออกมาจับคอมันเลย มันจะไปไหน เรื่องกามโลกรูปโลกเป็นเช่นเดียว เราจับตรงใจนั่นนะ มัน คิดปรุงคิดแต่งไปในกามโลก คิดไปกับลูกกับหลานคิดกับบ้านกับเรือนคิดกับสมบัติพัสถานเข้าของทั้งปวงหมดมันออกไปจากนั่นน่ะคนนั้นน่ะ ลงปัจจุบัน เข้าถึงของกลาง เอาความเอาความกลางมาเป็นเป็นหลัก มันก็หายวันของกัน รูปพิจารณารูปโลกรูปธรรม อสุภะปฏิกูล อะไรต่างๆเกิดอสุภะปฏิกูลปฏิภาคนิมิต ต่างๆอันนั้นในรูปโลก มันเอาไปอย่างนั้นนะคนนั้นเป็นคนแต่ง มันเกิดขึ้น เราก็รู้ตรงนั้นนะอย่าไปยึดอย่าไปหลงตามมัน ตัวกลางนั่นนะมันก็สงบลงไป อรูปโลกไปเช่นเดียวกัน จิตที่มัน ละเอียด นึกส่งไปตาม ความละเอียดนั้น มันมีที่สิ้นที่สุด กำหนดรวมที่ใจอันที่เดียวอันที่เดียวรู้อยู่ที่เดียวนั้น ไม่ต้องไปรู้ไปตามไม่ต้องส่งไปตาม มันก็หมดเรื่อง ในผลที่สุด จะพิจารณาอะไรก็ตามเถิด ขอให้อยู่กับอันนั้นเสียก่อน ได้อะไรก็เอาเถิดขอให้อยู่นั้นเสียก่อน ยินดีกับสิ่งที่มีอยู่พอใจกับสิ่งที่มีอยู่ จะได้ขั้นไหนก็เอา นั่นเป็นทรัพย์อันประเสริฐ พอใจยินดีกลับเป็นของมีมาก ของน้อยกลับเป็นของมีมาก อย่างเขาหาเงินกัน อยู่ตามโลกอันนี้ ได้เท่าใดก็ไม่พอมีแต่หาเรื่อย คนนั้นเรียกว่าคนจน ไม่ใช่คนมี จนหาอยู่ทุก ที่ทุกวันหาอยู่ไม่แล้วไม่รอดเลยสักที จนเหลือเกินคนนั้น จนยิ่งกว่าคนไม่มีเงินนั้นทั้งอีก คนที่ไม่มีถ้าหากว่า ยินดีเท่าที่ตนมีอยู่ พอใจเท่าที่ตนมีอยู่ หาข้าวกินข้ามก็เอาเถอะ พอใจยินดีเท่านั้น ของพอใจก็ของไม่อยู่นั้น กลายเป็นของมีขึ้นมา ยิ่งธรรมะเป็นของละเอียดมาก ยินดีกับธรรมะของตนที่ ตนเป็นอยู่มีอยู่นั้น นั่นจะค่อยเจริญงอกงามขึ้นนั่นจะค่อยพอกพูน มากมูลขึ้นโดยลำดับ มีอะไรก็ขอให้ยินดีพอใจพยายามหมั่นเพียร พยายามรักษาไว้ ไม่ให้เสื่อมเสียไป ได้แล้ว เกิดขึ้นมาแล้ว ยังไม่พอใจ อยากจะให้ได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อย่างที่เราเอาอย่างที่ว่ามาเบื้องต้น ได้สมาธิสงบแล้วก็ยังจะเกิดปัญญาโน่นต่อไปโน่น เลยเสื่อมซ้ำ สมาธิก็ยังไม่มั่นคงไม่อยากเกิดปัญญาแล้ว สมาธิก็เลยเสื่อมเสื่อมแล้วเอาเอาคืนไม่ได้แล้วครับ การที่ชำนิชำนาญเนี่ยคล่องแคล่ว ตลอดเวลาเอาขามันจะติดยังไงแต่มันติดที่มันอยู่อยู่แล้วก็มันอยู่ได้ก่อน เมื่อมันชำนิชำนาญ มันเสื่อมท่านี้แล้วก็ต้องกลับ เจริญได้ท่านี้ หัดพิจารณาว่าคล่องแคล่วอยู่ตลอดเวลา ยินดีพอใจ กับความมีอยู่นั้น ก็ยังจะเจริญถึงแม้ไม่เจริญก็เพียงแค่นั้นก็ยังดีกว่า อันที่มันจะเสื่อมเสีย ไม่ใช่ของทำง่ายๆ เกิดมาไม่นับภพชาติไม่ถ้วน มาชาตินี้ได้แค่นี้ยังดีก็โหแล้วนี่ ดีกว่าที่เราไม่ได้ทำเลย ที่เราได้ก็ได้ชื่อว่าเป็นทุน เกิดขึ้นมาได้นิดๆหน่อยก็ได้ชื่อว่าเป็นทุน ไม่ขาดทุน มันเกิดขึ้นมาสะสมกองกิเลสวุ่นวี่วุ่นวาย สารพัดทุกอย่าง สะสมเข้าสะสมเข้าทับถมไปเลย มองเห็นมองไม่เห็นตัว กิเลสนั้นทับถมเข้า เสียชาติที่เกิดขึ้นมา เป็นคนสมบูรณ์บริบูรณ์แล้วทุกสิ่งทุกประการ มีพุทธศาสนา เป็นเครื่องยึดมั่น เพื่อที่จะได้รับผลประโยชน์ ตามสมควรแก่อัตภาพของตน แต่กลับเสื่อมสูญเสีย หมดเรื่อง กำหนดอานาปานสตินี่แหละเป็นหลัก พิจารณาความตาย ความตายเมื่อตายแล้วมันหมดทุกสิ่งทุกอย่าง ไม่อะไรอาวรณ์เรียกว่าความตาย ข้าวของเงินทองสารพัดทุกอย่างแม้ชีวิตร่างกายนี่มันก็ทอดทิ้ง มันไม่มีอะไรเป็นเครื่องเยื่อใยอะไร นั่นแหละเรียกว่าพิจารณาความตาย พิจารณาความตายถ้าไม่ลงกับมดท่าคนเรา ไม่ทราบจะเอาอะไรอีก ทุกคนมันต้องตายด้วยกันทั้งนั้น เล่นแต่ตายก่อนตายหลัง ตายคนละทางกัน นาทีนี้ยังตายพร้อมกันซ้ำอีก อย่างกับเครื่องบินตกนี่ตายพร้อมกัน เรามาปฏิบัติ โดยเฉพาะก็คือพวกนักปฏิบัติพระเณร ไม่ขาวไม่ชีเนี่ย มาอะไรมาปฏิบัติไม่ใช่มาอื่นไกล ตั้งใจปฏิบัติโดยเฉพาะ ถ้าจะไปเพียรอันแล้วจะไปวุ่นวายอะไรอีกนอกจากการปฏิบัติ เมื่อปฏิบัติ เพ่งพิจารณาความตายเนี่ยลงเฉพาะ ปัจจุบันมันก็หมดเรื่องไป จะมีอะไรต่อไปอีก ความประมาทของคนเรา เลยลืมตัว ว่าเราจะไม่ตาย เรามีสุขภาพอนามัยดี เรามี ชีวิตอยู่นาน มีลืมเผลอเลอไปเจ้ เกิดความประมาท ความประมาทคือคือไม่มีสตินั่นเอง สติปัฏฐานสี่กายานุปัสสนาสติปัฏฐานเวทนานุปัสสนาสติปัฏฐาน จิตตาธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน ท่านพูดถึงสี่อย่าง เมื่อพิจารณากายคือความตายไป ถ้ามันลงถึง สติปัฏฐานอันเดียวแล้ว หมดเรื่องทั้งสามอย่างทั้งสามอย่าง สติปัฏฐานทั้งสามมันลงอันเดียวลงหมดเรื่องครับ ไม่ใช่ว่าจะไปเอาทุกสิ่งทุกอย่าง จึงจะรวมมาอย่างนั้นไม่ได้ไม่ใช่ อันเดียวมันรวมมามันมันรวมได้แล้วเหรอหมดเรื่องเลยของทั้งทั้งหมดเป็นอันเดียวกันหมดเลย ธรรมทั้งหลายมีอันเดียว ไม่ใช่หลายอย่าง เอาในถ้าหากมันรวมลงได้กับนั่นแหละได้ที่ว่าถูกแล้วตามธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า พิจารณาความตาย ไม่มีอะไรเกี่ยวข้องหมดทุกอย่าง เรามาปฏิบัติ กรรมฐานเราฝึกหัดกรรมฐาน โดยเฉพาะ ปฏิบัติ อานาปานสติได้ที่ว่าเข้าถูกทางหนทาง ละทิ้งหมดทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีอะไรเหลือ มันมีอันหนึ่งผู้เหลืออยู่คือ ใจ ใจคือผู้ที่อธิบายให้ฟังเมื่อกี้เนี่ย คือความเฉย ปล่อยวางไว้ปั๊บยังเหลือแต่ความเฉย อันนั้นแหละคือใจ ตั้งสติรักษาตัวนั้นไว้ เมื่อรักษาสติตัวนั้นอยู่คงที่ ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน อะไรทั้งคิดไหวด้วยอาการใดทั้งหมด จิตคิดจิตนึกสงสัยอะไรต่างๆรู้ตัวอยู่ตลอดเวลา ได้ชื่อว่าสติ ถ้าสติตั้งมั่นอย่างนั้นแล้ว ท่านบอกว่า สามเดือน ต้องได้รู้ ไม่มากก็ต้องน้อย ลองดูสิ เอาสติตั้งมั่นอย่างนั้นเนี่ย คือด้วยความมากจริงๆ สามวันในสามเดือนเจ็ดวัน ต้องได้ความรู้ขึ้นมาทีเดียว อย่างน้อยก็รู้ใจของตน เนี่ยให้พิจารณาอย่างนี้ให้ตั้งสติไว้อย่างนี้นะ เอาพิจารณาต่อไป